สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง สนธิสัญญาปางโหลงนะครับ หรือที่เรียกว่า Panglong Agreement เราได้ข้อมูลมาหลายชิ้นเลยครับ ทั้งบทสรุปประวัติศาสตร์ บันทึกเกี่ยวกับคนสำคัญ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แล้วก็มีบทวิเคราะห์สั้นๆ เรื่องผลกระทบด้วย วันนี้เราจะลองมา กลั่นประเด็นหลักๆ จากข้อมูลพวกนี้กันนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ การมีข้อมูลหลาย ๆ มุมแบบนี้ทำให้เราเห็นภาพที่ ซับซ้อนขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างในบทความภาพรวมเนี่ย ก็จะทำให้เห็นฉากหลังสำคัญเลยคือ ช่วงนั้นเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองพอดี ตอนที่พม่ากำลังจะได้รับเอกราชจากอังกฤษนะคะ บริบทตรงนี้คือสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ กับการเกิดข้อตกลงนี้
ใช่เลยครับ แล้วในบันทึกย่อที่เราได้มาก็มีการเน้นบทบาทของ นายพลอองซาน ที่ท่านพยายามอย่างมากเลยนะครับ ในการเจรจาเพื่อแบบว่าสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งตอนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะ มีพูดถึงความท้าทายเรื่องการเดินทาง การสื่อสารด้วย มันทำให้การประชุมที่ปางหลงนี่ดูเป็นความพยายามที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วหัวใจหลักที่เห็นในเอกสารแทบทุกชิ้นเลยนะคะ ก็คือความพยายามจะสร้างเอกภาพ ระหว่างฝ่ายพม่าเองกับกลุ่มชาติพันธุ์หลักๆ ตอนนั้นก็จะมีชานกะฉิน แล้วก็ชิน ที่ปังหลงตอนเดือนกุมภาปี 1947 ตัวข้อตกลงเองถ้าเราดูจากบทวิเคราะห์นะคะ มันจะชี้ไปที่การยอมรับหลักการปกครองตนเองในระดับหนึ่ง แล้วก็การเข้าร่วมในสหภาพพม่าที่กำลังจะเกิดใหม่ ประมาณนั้นนะคะ
แต่ว่าบทวิเคราะห์บางอันก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าการตีความหรือความคาดหวังเนี่ยมันอาจจะต่างกันไป มีการตั้งข้อสังเกตว่า ข้อตกลงนี้เองอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่านะครับ หรือว่ารายละเอียดบางอย่างยังแบบว่ายังไม่ชัดเจน ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นชนวนของปัญหาในเวลาต่อมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบางชิ้นก็พูดถึงบรรยากาศตอนเจรจาด้วยนะคะ คือถึงแม้จะมีความหวัง แต่ลึกๆมันก็มีความตึงเครียดอยู่เหมือนกัน มันสะท้อนความไม่ไว้วางใจที่แบบว่าสะสมมานาน คือมันไม่ใช่แค่เซ็นชื่อในกระดาษนะคะ แต่มันเป็นการพยายามสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางมากๆ
พอมาดูภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ สิ่งที่เด่นขึ้นมาเลยก็คือสนธิสัญญาปางโหลงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตไปแล้ว แต่มันยังถูกอ้างถึงอยู่เรื่อยๆเลยในปัจจุบัน โดยเฉพาะเวลาคุยกันเรื่องสหพันธรัฐ หรือว่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ในเมียนมาตอนนี้ ข้อมูลที่เราได้มา มันทำให้เห็นว่า ปังหลงเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความหวังในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็เป็นบทเรียนด้วยถึงความซับซ้อนของการสร้างชาติที่มีความหลากหลายมากๆเลยครับ
จริงค่ะ การที่เราได้ดูข้อมูลพวกนี้ทำให้เข้าใจมากขึ้นเลยว่าทำไมชื่อปังหลง ถึงยังมีความหมาย แล้วก็ยังถูกหยิบยกมาพูดถึงอยู่ตลอดเวลา มันสะท้อนถึงความฝัน ความหวัง ถึงความเท่าเทียมกันถึงสหภาพที่แท้จริง ที่ดูเหมือนว่าก็ยังเป็นเป้าหมายที่ยังต้องพยายามไปให้ถึงนะคะ จากมุมมองในบทวิเคราะห์ที่เราได้มา
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันวันนี้เนี่ย การต้องมีสนธิสัญญาอย่างปางหลง ที่เกิดขึ้นจากความพยายามประนีประนอมกันในอดีตเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของการสร้างข้อตกลงร่วม ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายได้บ้างครับ แล้วมีบทเรียนอะไรที่เราอาจจะเอามาปรับใช้กับการสร้างความเข้าใจ หรือว่าแก้ปัญหาความขัดแย้งในบริบทอื่น ๆ ได้บ้างหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ครับ